วันนี้ปล่อยรัฐบาลนะครับ ตัวเปิดนั่นเองนะครับ ตัวเปิดรัฐบาลนะครับ จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมาดูกันเนาะมาเบิ่งกันนะครับว่าจะตรงกับเลขที่ทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันได้อพี่น้อง กินข้าวหัวกะอิ่มครับผม <laughs> ผมกินข้าววังยาเนี่ยนะครับ นะ กินข้าววังยาเนี่ย กินข้าวเสร็จก็รีบมาเลยนะครับ ขนาดรีบแล้วได้เนี่ยปกติเราจบเนาะเราจบผมขอมาเลยนะครับ นะ <coughs> วันนี้นะครับ วันนี้ก็เจ็บพอสมควรอยู่ทุกคนนะครับถึงไปจิบถามถึงนะครับ เดี๋ยวรอแก้มือคืนนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พิมพ์4มานะภาพชัดเสียงชัดพิมพ์4มานะทุกคน โอ้ผมละตาแดงเราอยากนอนแห้ง <coughs> พิมพ์4มาชัดมากครับผม คุณเตี้ยนะครับ คุณอุไรนะครับ ผมคุณยุพินนะครับ คุณบอลชัยยานะครับสวัสดีครับ คุณแม่โน่ท่านในนอนตี <laughs> คุณแม่โน่ท่านในนอนบ่ครับผม นอนเดือกแท้นะครับ เมื่อนี้อาจารย์คือหล่อแท้คุณวันใหม่ขอบคุณครับผมนะครับ คุณน้อยๆนะครับ มีศูนย์บัวนะครับ ศูนย์นะครับศูนย์ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้นะทุกคนผมขอให้แค่1คู่ก่อนนะครับ เพราะว่า3ตัวยังไม่มาเลยนะครับ3ตัวยังไม่มาเลยนะครับ3ตัวตัวฟันยังไม่มาเลยนะครับ ผมนะ คันบอกถึงเรื่องรัฐบาลเฮ้าด้วยพี่น้องนะครับงวดนี้นะครับไปต่อด้วยกันนะครับ งวดนี้เราได้ไปต่อนะครับ เราจะก้าวเข้าสู่งวดที่5ด้วยกันพร้อมกันนะทุกคนนะ ถ้าถามรัฐบาลนะครับ ฟันแตกมาแล้วนะครับ4งวดนะครับ ฟันเข้ามา3งวดนะครับ อีกงวดหนึ่งนะครับ งวดปัจจุบันนี้นะครับ3ตัวแตกเต็มๆนะครับ3ตัวแตกเต็มๆเลขที่ออก5579นะครับ เลขที่ผมให้นะครับ957นะครับคันไพ่ไปตีเรียนโต๊ดนะครับ ถ้าใครไปเล่นโต๊ดก็ได้นะครับเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับคืองวดวางยาที่ผมให้เนาะนะครับอันนี้คืองวดเมื่อกี้นะครับ3ตัวที่ผมให้นะครับสำหรับใครที่รอนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะทุกคน เพราะว่า3ตัวนี่มันจะมาเลาะๆที่หลังผลพี่น้องนะครับนะ เลาะๆที่หลังนะครับนะสำหรับเลข3ตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเอาตัวเปิดกันก่อนนะครับ ตัวเปิดจะเป็นเลขอยู่จะเป็นเลขอยู่2ตัวนะครับ จะมีเลขอยู่2ตัวนะครับ เป็นเลข1คู่นั่นเองนะครับ ผมสวัสดีครับฝากเก้าอี้ด้วยนะทุกคนนะครับ ฝากเก้าอี้น้ำนะครับบอก <laughs> พอได้มาเต็มปากเต็มคำนะครับสวัสดีครับคุณสมยงนะครับคุณ สมบัตินะครับคุณแม่เพนทิพย์ พานะครับทิพพานะครับผมนะ สวัสดีคุณอ้วนครับผม นะครับ <laughs> สวัสดีคนดู700กว่าคนนะครับสวัสดีคนดู700กว่าคนนะครับผม เมื่อนี้นะครับเมื่อนี้เฮาสิมาเบิงแนวทางรัฐบาลไปพร้อมกันได้อพี่น้องนะครับ โอเคครับผม รัฐบาลนะครับรัฐบาลตัวเปิดนะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วก็พิมพ์พร้อมมานะครับ ใครที่พร้อมแล้วนะครับ จิ้มแล้วพิมพ์พร้อมมานะครับพิมพ์พร้อมได้เลยนะครับผมนะ รัฐบาล1มิถุนายน2564นะครับ เลขตัวเปิดนะครับผมนะเลขตัวเปิดด้วยพี่น้องบ่แม่นเลขที่ออกนะครับคันเลขที่ออกนี่ นะครับคันเลขที่ออกก็ สุดยอดเลยนะครับผมนะ เลขตัวเปิดนะครับเอาอยู่ใส่ นะ ให้ตัวแรกก่อนนะครับ1นะครับทุกคนชอบ1อะไรบ้างทุกคนชอบ1อะไรบ้างนะครับพิมพ์มาหน่อย มักหนึ่งอย่างแน่พี่น้องนะครับมักหนึ่งอย่างแน่นะครับชอบหนึ่งอะไรบ้างนะครับมีไหมมีในใจไหมนะครับเลขหนึ่งมีไหมเอ่ย มีบอพี่น้องเลขหนึ่งที่อยู่ในใจมีบอนะครับพิมพ์มาหน่อยทุกคนพิมพ์มาหน่อยนะครับ เบิ่งซอยกันพี่น้องนะครับเบิ่งซอยกันพี่น้องนะครับหนึ่งอะไรเอ่ยนะครับทุกคนชอบหนึ่งอะไรพิมพ์มาหน่อยนะครับ หนึ่งอย่างพี่น้องหนึ่งอย่างนะครับหนึ่งอะไรเอ่ยนะครับหนึ่งอะไรเอ่ยที่น่าจะมานะครับ ที่พี่น้องมักที่สุดนะครับที่คิดว่าสิมาหนึ่งอย่างแน่พี่น้องพิมพ์มานะครับเขาสิมาประมูลกันนะครับ <laughs> ว่าหยอกครับผมนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าเป็นหนึ่งอะไรทุกคนชอบหนึ่งอะไรเอ่ย พิมพ์มาหน่อยทุกคนนะครับหนึ่งอย่างแม่ หนึ่งอย่างครับผมนะครับมักหนึ่งอย่าง หนึ่งอะไรเอ่ยนะครับหนึ่งอะไรเอ่ยนะ หนึ่งอะไรนะครับ <coughs> เปิดแล้วกันพี่น้องทาโดนนะครับ ตัวเปิด1771นะครับ1771นะครับหาไว้เลยนะทุกคน หาไว้เลยนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่มีคนหนึ่งนะครับใจตรงกันเลยนะครับ17ค่ะ คุณหนูติ๋มนะครับผมนะ17คุณวาสนานะครับผม17เมื่อกี้เห็นพิมพ์มา15เยอะเลยนะครับ15ก็มีสิทธินะทุกคนแต่ว่าเอาจริงๆคือผม มันแล้วแต่ความมักส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะนะครับนะถ้าใครชอบ15ก็15ไปเลยนะไม่จำเป็นต้องตามผมทุกอย่างนะครับผมหาเทียนดวงเข้ามามูเนี่ยนะครับผม <laughs> 17พี่น้องนะครับ17เนาะสำหรับใครที่ชอบนะครับสำหรับใครที่ชอบก็หาไว้เลยนะครับไผบ่มักบ่เป็นหยังพี่น้องนะครับผู้ใดบ่มักบ่เป็นหยังนะครับ สำหรับใครที่ชอบแคปไว้เลยทุกคนนะครับ @TOEY เห็นไหมทุกคนนะครับ @TOEY เห็นไหมทุกคนนะครับนะ @TOEY นะครับ เลข3ตัวผมจะให้ก่อนในกลุ่มนะครับทุกคนเข้าไปนะครับเข้าไปที่นี่เลยนะครับเข้าไปในไลน์นะครับ @TOEYHD นะครับเลข3ตัวผมจะให้ก่อนเลยในกลุ่มนะครับแต่ไม่ใช่วันนี้หรือตอนนี้นะทุกคนนะครับเข้าใจตรงกันเด้อพี่น้องนะครับ นะผมจะปล่อยให้ในกลุ่มก่อนไลฟ์สดนะครับแจ้งก่อนนะแจ้งก่อนนะครับผมบ่ได้ว่าสิให้มื้อนี้เด้อเลข3ตัวพี่น้องนะครับ เขาไล่มานะครับเข้าไปในไลน์แล้วก็พิมพ์เพิ่มเพื่อน @TOEYHD นะครับจะมีแอดมินคอยบริการพ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับผม17นะครับ17หรือ71ก็ดีนะครับผมบ่ต้องกลับกันเลยพี่น้องบัดนี้นะครับ7ก็กลับเป็น1นะครับ1ก็กลับเป็น7พี่น้องนะครับ1771นี่แหละพี่น้องนะครับนะไม่ต้อง <laughs> บ่ต้อง7เป็นเลข1 1เป็นเลข7ได้พี่น้องเอาดึง7เนี่ยนะครับนะถ้าชอบก็จัดนะครับไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรนะครับบ่มาเกาะเลื่อนผ่านได้พี่น้องนะครับมันคือแนวทางนะครับ โอเคเนาะนับ1ถึง5นะครับนับ1ถึง5นะครับทุกคนนะครับสังเกตตรงนี้นะ @TOEY ให้ดีนะครับ เข้าไปเอาในกลุ่ม ชอบเหมือนกันค่ะ17นะครับคุณปองนะครับ คุณสมพงษ์นะครับผมคุณพรทิพย์นะครับ17 17เป็น11นะครับ ใช่ครับตีแบบนั้นก็ได้นะทุกคนนะครับตีแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ ตีแบบนั้นก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเลขที่เราชอบนะทุกคนตีแบบนั้นก็ได้นะครับ7เป็น1 1เป็น7นี่ยังก็ว่าไปเนาะพี่น้องนะครับแล้วแต่เฮามักนะครับใจตรงกันเลยค่ะนะครับคุณแม่เพี้ยนนะครับผมใจตรงกันเลยเนาะ <laughs> โอเคครับผมนับ1ถึง5นะครับ1 2 3 4 5โอเคครับ ชอบจ้า1517นะครับผม ตรงกับเลขที่ชอบเลยนะครับ17เนาะ มันต้องตรงสักอย่างเลยทุกคนนะครับผมเชื่อนะครับมันต้องตรงกับ บ่เลขวันเกิดเฮาก็เลขทะเบียนรถ นะครับบ่เลขทะเบียนรถก็ตรงกับเลขที่บ้านนะครับบ่เลขที่บ้านก็ตรงกับเลขที่เฮาฝันนะครับผมนะ มัน ก็แล้วแต่ แล้วแต่เฮาสิคิดนะครับ เนาะแล้วแต่เฮาสิตีนำนะครับ สมมติว่าได้เลขมามันตรงกับเลขเฮานะครับเราก็ เฮาก็อย่างน้อยมันก็ แบบ เป็นเลขของเฮาแหมพี่น้องครับมันถูกมาแสดงว่าโชคเติบเด้นะครับตัวเฮานี่โชคเติบดวงเติบนะครับ เห็นเนาะพี่น้อง <laughs> ชอบค่ะชอบค่ะนะครับผมนะ อย่าลืมนะทุกคนลิงก์ด้านล่างนะครับนะ ลิงก์ด้านล่างนะครับ บิลแรกลดเลย 10% ฝากไว้ด้วยนะครับ สาธุให้ออกอีหลีเนี่ยแม่นะครับ ไปทะเบียนรถนะครับเนี่ย คุณพี่ลำไยนะครับชอบค่ะอาจารย์นะครับคุณแม่โน่ก็ขอบคุณนำนะครับ คุณการนะครับคุณอรุณพรุ่งนี้10ใบจ้านะครับคุณเทพบุตรนะครับ ค่อยๆเล่นไปได้ไหมนะครับนะค่อยๆเล่นไปนะครับนี่มันแค่ตัวเปิดนะทุกคนนะครับขันมักนะขันมักก็จัดนะครับ แต่ก็รอ3ตัวก็ได้นะครับรอ3ตัวก็ได้นะครับหรือรอตัวฟันอีกทีนะ ค่อยๆเบิ่งค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้แม่นะครับไม่จำเป็นต้องรีบนะครับวันนี้เพิ่งจะวันที่20นะครับเหลืออีกหลายวันเลยนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะ7ยังอยู่นะครับใช่ไหมผมสำหรับผมนะผมคิดว่า7ต้องได้ไปต่อนะทุกคน7ต้องได้ไปต่อไหมพี่น้อง <laughs> 7ต้องได้ไปต่อพี่น้องนะครับนะเพราะว่า7มันไหลนะครับเขาตามตัวไหลนี่แหละนะครับ เบอร์โทรเลขท้ายเลยนะครับ17นะครับ ขอ3ตัวค่ะเดี๋ยว3ตัวตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะครับผมนะสำหรับผู้ใดอยากได้ก้อนหมูเนาะอยากได้ก้อนหมูแล้วก็บอตกรถนะครับไม่ตกหล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางใดๆนะครับไม่ตกหล่นนะครับ แนะนำเนาะเข้าไปในกลุ่มเด้อพี่น้องนะครับ <coughs> 17 15ตามนานแล้วค่ะใช่ไหม1หาก็พอมีสิทธิ์อยู่พี่น้อง1หาก็พอมีสิทธิ์อยู่นะครับเอาที่เราชอบแล้วกันเนาะเอาที่เราชอบแล้วกันสำหรับผมก็ หนีบ่พ้น17ดอกพี่น้องขอให้เป็นจังบุญเด้ออ้ายครับผม ครับคุณพี่โอเล่นะครับผมนะ ครับผมคุณพลอยนะครับ คุณแม่จุฬารัตน์นะครับมันดึกแล้วทุกคนเดี๋ยวผมก็สิขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องเข้าไปนอนแล้วบัดนี้ ก็ 3 ทุ่ม 15 นาทีแล้วนะครับ 3 ทุ่ม 15 นาทีแล้วทุกคนนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับ ผมก็ เลทไป7นาทีพุ่นพี่น้องนะครับ วันนี้ไลฟ์สดเลทไปแค่7นาทีนะครับ <laughs> มื้อนี้คือหล่อแท้เนาะนะครับ <laughs> คุณแม่ลุงอรุณนะครับ <laughs> ครับผม เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ ทุกคนบัดนี้นะครับ ได้16ตรงกัน17นะครับ มักจัดมักจัดนะครับผมนะ คุณลลิตานะครับทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ที่ดูไลฟ์สดผมนะครับเฮงๆรวยๆมันๆทุกคนนะครับ ผมนะ เลือกเลขที่เฮามักนะครับ ผมเลือกเลขที่เฮามักเด้อพี่น้องนะครับ เลือกเลขที่เฮามักนะครับคันบ่มักอย่าไปเล่นมันนะครับ ถ้าชอบจัดเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่านได้นะครับ ถ้าชอบจัดเลยเนาะ ขอให้เฮงมันขอให้เฮงๆมันๆแล้วกันพี่น้องนะครับ สาธุครับผม ไปแล้วทุกคน เฮงๆมันๆครับผม